สวัสดียามเช้านะครับ เดี๋ยววันนี้ ผมจะพาไปเที่ยว วัดโพธิ์ศรีเจริญจังหวัด สุพรรณนะครับ ที่อำเภอ ศรีประจัน น่าจะศรีประจันแหละ นี่ก็ หนาวแล้ว ดูบรรยากาศ สุดยอดเป็นไงบ้านทุ่ง สุดยอดบรรยากาศรกหน่อยแต่บรรยากาศดีลมดีลมแรง ถ้าลมเข้าหน่อยก็ขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดโพธิ์ศรีเจริญกันเลยโอเคไป ตอนนี้เราก็มาถึงวัดโพธิ์ศรีเจริญกันแล้วนะครับ ข้างหลังผมนี่ก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณ องค์เล็กนะครับ แล้วก็มี พระนเรศวรนะครับ เดี๋ยวให้เห็นกันชัดๆ เดี๋ยวผมพาไปให้เห็นกันชัดๆโอ้หน้าดับปิดเลย นี่ครับเป็น พระนเรศวร มหาราช แล้วก็มี แต่รู้เลยว่าทางนู้นเป็นร5นะครับ ขี่มาทางนู้นอาจจะจ้านิดนึง แล้วก็จะมี รูปปั้นกันเต็มเลยแล้วก็ข้างในนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูวิวข้างในแล้วก็ ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมให้ผมด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิวข้างในกันเลยไป let's go นี่ก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ
FreeBuds Lipstick ตัวเนี้ยมาพร้อมกับดีไซน์ที่โดดเด่นและไม่เหมือนใคร
เดี๋ยวเรา
จับคู่กับ Huawei Watch GT3 รุ่น
ไป ไหว้สักการะกัน
Elegant ทำให้เราดูเป็นสาวยุคใหม่ที่ทำอะไรก็คล่องตัว
ตอนนี้ก็ได้ วิวก็สวยมากนะครับ
และด้วยการใช้งานที่ตอบสนองกันเป็นอย่างดีเนี่ยทำให้พรีมใช้งานยิ่งสะดวกมากขึ้น
ลองดูวิว วิวสวยมาก
เพราะว่าสั่งการผ่านหูฟังได้เลย
นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเพื่อปรับความดัง
มีทั้ง
กดค้างเพื่อเปิดระบบลดเสียงรบกวน กด double เพื่อรับสาย
พระพิฆเนศท้าวเวสสุวรรณ
ก็ง่ายและสะดวกประหยัดเวลาพรีมไปได้เยอะมากๆเลยค่ะและไม่ต้องกลัวว่าจะใช้งานยุ่งยากนะคะเพราะมันใช้งานง่ายจริงๆ
ราหูอมจันทร์แล้วก็ มีท้าวเวสสุวรรณแล้วก็
แถมใส่สบายไม่อึดอัดด้วยใครที่สนใจตอนนี้เปิดจองแล้วนะคะ Huawei FreeBuds Lipstick แล้วก็
นาคราชนะครับ เดี๋ยวเราไปชมวิวนาคราชกันด้วยนะครับ
Huawei Watch GT3 รุ่น
เรามาทั้งทีก็
Elegant ค่ะ
มาให้สุดไปเลย มาสุพรรณก็อย่าลืมมากันนะครับ ผมว่าเป็น ที่เที่ยวแล้วก็ที่สักการะ ยังดีเลยนะ ผมว่ายังดีเลยแหละ รู้สึกว่า ดีมากนะครับ เดี๋ยวเรา ไปชมนาคราชกันเลย เดี๋ยวผมพาไปนะครับ
บารมี
อันนี้เป็นอนันต นาคราชครับ เป็นนาคที่อุดมทรัพย์มี7 เสียน9 เสียน มี7 เสียนกับ9 เสียนนะครับ ก็จะมี หลายตนมากนะครับนี่ตรงนี้ มีหลายตนมาก โอ้ สุดยอด ตอนนี้เราเดินมาถึง ทางทิศตะวันออกของวัดนะครับ เราก็จะเห็น สมเด็จโตนะครับ ข้างหลังผมนะครับ ก็จะมีสมเด็จโตหลวงปู่ทวดแล้วก็หลวงปู่ป่านนะครับ แล้วก็ ถ้าใครมาเที่ยวสุพรรณก็ลองมาชมกันได้ ผมก็พูดอยู่วนๆไปวนๆมาเนาะ เดี๋ยว แล้วก็มีเกี่ยวกับเจ้าแม่กวนอิม นะครับ ทางนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ข้างหลังผม เจ้าแม่กวนอิม แล้วก็ เป็น เทพเกี่ยวกับ ฝั่งทาง กวนอูอะไรพวกนี้นะครับ ผมก็จะจำไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ ก็ถ้าผิดถูกยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้า ใครมีแรงศรัทธานะครับ ก็ลองมาติดต่อทำบุญกับเขาได้นะครับ ที่วัด ทางนี้นะครับ เพราะว่าเขาก็ยังสร้างไม่เสร็จหลายอย่างเลยที่ผมเห็นนะครับ หลายอย่างเลย ก็ทางนี้ก็จะ เป็น ทางนี้ที่กำลังสร้างก็จะเป็นพระพิฆเนศนะครับ องค์ใหญ่ หลายมือนะครับ ดูได้ทางข้างหลังผม อาจจะเห็นไม่เห็นยังไงก็วันนี้ก็ถ่ายภาพได้เท่านี้นะครับ ก็ ขออภัยมาณที่นี้ด้วย เดี๋ยวผมเดินพาไปดูอะไรสวยๆนะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับพระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็พระศิวลีนะครับ ตรงนี้ แล้วก็สวยอยู่นะครับ ตรงนี้ถือว่าสวยเลยนะเดี๋ยวดูกัน นี่นะครับ ก็สวยนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ยังสร้างไม่เสร็จอีกหลายองค์เลย ผมดูท่าแล้วก็น่าจะหลายองค์นะครับ ใครมีกำลังมีแรงศรัทธาก็มาช่วยกันสร้างนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็น หลายจุดเลยนะครับ ที่เขาจะสร้าง นี่ผมเดินแบบ <laughs> ไม่กลัวร้อนเลยนะครับ เดิน ผมดำอยู่แล้ว ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะครับ ก็เดิน ไม่ซีเรียสเรื่องความร้อน ทำไปก็ มีคนดูไม่มีคนดูก็ไม่เป็นไรครับ ก็ขอบคุณมากที่เข้ามาดูนะครับ เดี๋ยว สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูอะไรอีกนิดๆหน่อยๆแล้วก็ที่มาเที่ยวกันทางนี้บ้างนะครับ ไม่ใช่ว่า <laughs> มีหลายที่นะครับ สุพรรณมีวัดป่ามี วัด พระลอย แล้วก็มีหลายวัดนะครับ ที่น่าเที่ยว แล้วก็ วัดนี้วัดโพธิ์ศรีเจริญ ผมก็ว่าน่าเที่ยวอยู่นะครับ สวยเลยแหละลมเย็น นี่ขนาดร้อนๆผมยังเดินแบบไม่ร้อนเลยครับ ลมเย็นมาก แล้วก็ดูแลสุขภาพมันด้วยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวโอเค เดี๋ยวเราไปดูวิวอีกที่หนึ่ง สวยอยู่เหมือนกันนะครับ ดูกัน เมื่อกี้ถามเขามาแล้วนะครับ ว่าเป็นพุทธสถาน เข้ามาทางวัดโพธิ์ศรีเจริญนะครับ เป็นพุทธสถานของสมเด็จโตนะครับ ถ้าเกิดเข้ามาเรามาบนถนนเนี้ย เราก็เห็นอยู่แล้วแหละว่า มันมีสมเด็จโตแล้วก็ หลวงปู่ทวดหลวงปู่ผ่านนะครับ มี3องค์เนี้ย เห็นดันเด่นเด่นเลยดัน <laughs> ขอโทษครับ เห็นเด่นเด่นเลยนะครับ เข้ามาก็จะมี พระศิวลีอยู่หน้าข้างหน้าทางเข้าเลย เดี๋ยวผมให้ดูว่า เป็นตรงไหนบ้างนะครับเนี่ยครับข้างหลังผมก็จะเป็นหลวงปู่ทวด สมเด็จโตแล้วก็หลวงปู่ผ่านนะครับ ข้างบนข้างหลังนี่ เห็นเปล่า นะน่าจะเห็นแล้ว นะ แสงมันย้อนนะ น่าจะเห็นแล้วนี่ น่าจะเห็นแล้ว แสงมันย้อนก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็เข้ามานะครับ ตรงทางเข้านี้ก็จะมี พระศิวลีนะครับ พระศิวลียืนตักงานสวยงาม นะครับ ลองเข้ามาชมเข้ามา สักการะดูนะครับ เป็นศิวลีองค์นี้เดี๋ยวผมให้ดู ครับ นี่นะครับเป็นพระศิวลีองค์นี้นะครับ ยืน สวยงามมากนะครับ ยืนตรงนี้ ตรงนี้เป็นถนนนะครับ ก็จะเป็นทางเข้าวัดของวัดโพธิ์ศรีเจริญเลยนะครับ แต่จะถึงก่อนวัดโพธิ์ศรีเจริญ มาเที่ยวสุพรรณก็ลองเข้ามาดูนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ไป จบคลิปกันตรงนี้เลยดีกว่า นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วย วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย